ช็อกมากก็คือนี่ค่ะลำไส้ทะลุนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ก็คือมีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ เอารายงานผู้ป่วยฉบับนี้นะคะ มาตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์นะคะ ว่ามีผู้ป่วยชายนะคะ ก็คือมาด้วยอาการแบบเป็นไข้ตรวจเลือดแล้วเจอแบบ ภาวะการอักเสบหรือว่าการติดเชื้อในร่างกายเนี่ยมันขึ้นมานะคะ ซึ่งอาการเนี่ยคล้ายๆไส้ติ่งเลย เขาก็ทำการ CT ฉีดสารทึบแสงใดๆ มันก็เห็นไม่ชัดนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจ ผ่าตัดนั่นเองนะคะทำการผ่าตัดลงไป ปรากฏว่าคุณหมอท่านนี้
คุณหมอนะคะได้ทำการพบว่ามีเศษไม้นะคะ ความยาวประมาณ2เซนครึ่งนะคะ ปักทะลุอยู่ที่ลำไส้เล็กส่วนบน ตำแหน่งใกล้ๆกับตำแหน่งของไส้ติ่งเลยทำให้มีอาการคล้ายไส้ติ่งเลย คุณหมอเลยทำการรักษาค่ะ เอาออกมานะคะ แล้วก็ตัดไส้ติ่งออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจดูว่ามีตรงอื่นอีกไหม จากนั้นก็ไปดูซิว่ามันเป็นใบของอะไร สรุปมันเป็นใบเหลียงนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยใบเหลียงเนี่ยก็ทานกันเยอะโดยเฉพาะ ชาวใต้เนาะ ทีนี้เนี่ยปกติเราจะต้องทานแต่ใบอ่อนๆ แต่เคสนี้อาจจะเผลอเลอไม่ได้ตั้งใจทานเข้าไปเป็นก้านที่มันแข็ง ซึ่งจริงๆมันแข็งพอที่จะทะลุลำไส้เราได้เลยนะคะ อันนี้ฝากเตือนหรือว่าฝากแชร์ไปให้คนที่ชอบทานอาหารหรือของแข็งๆอะว่ามันสามารถทะลุลำไส้ได้นะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีลำไส้ไม่แข็งแรงนะคะ วันนี้ไปก่อน